สายลมเย็นปลายปีพัดผ่านเส้นทางชนบททอดยาวไม่มีจุดหมายเบื้องหน้า เหมือนโลกทั้งใบกลืนกลายเหลือเพียงถนนกับหมอกจางๆที่คลุมฟ้า ก้องขับรถช้าๆตามคำขอของลูลูที่อยากแวะพักสายตาระหว่างทางไปอุทยาน แหม่มนั่งข้างๆกดมือถือสลับกับบอกเส้นทางจากแอป อีกแค่ ยี่สิบ กิโลเอง พีทกับอิงไหวไหมลูก เด็กชายพีทวัย สิบสี่ ยังคงหันหน้าออกกระจก มือถือลดต่ำอย่างไม่รู้ตัว ทั้งข้างเขา เด็กหญิงอิงหลับตาพิงกระเป๋าใบโตเงียบๆ มีเพียงเสียงลมหายใจเบาๆ กับเพลงเบาๆ จากลำโพงที่พ่อเปิดไว้เป็นเพื่อน ข้างทางไม่มีบ้าน ไม่มีร้าน ไม่มีแม้แต่ไฟถนน แต่แล้วก้องเหยียบเบรกกระทันหัน เฮ้ย แหม่มหันมองทันที เบรกทำไม พีทตาโต เมื่อกี้มันมีคนยืนอยู่ ทุกคนมองออกไปนอกหน้าต่าง ข้างทาง มีป้ายรถเมล์ตั้งอยู่เดียวๆ โครงเหล็กเก่าๆ ไม่มีไฟ ไม่มีเบาะนั่ง แต่ที่แปลกที่สุดคือ มันไม่มีตัวหนังสือ ไม่มีชื่อป้าย ไม่มีเส้นทาง ไม่มีอะไรเลย แม้แต่รอยสติกเกอร์ ยิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกเย็นสันหลัง แหม่มทำท่าจะพูด แต่ก่อนจะทันได้ออกเสียง เสียงของพีทก็ดังขึ้นอีกครั้ง เมื่อกี้ผมเห็นผู้หญิงยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆนะ ตรงเงาดำข้างเสา ก้องจอดรถนิ่ง เขามองกระจกหลัง ไม่มีรถ ไม่มีใคร และไม่มีผู้หญิงคนนั้นอีกแล้ว เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงลมประทับประตูรถ ก่อนที่อิงจะพูดขึ้นเบาๆ พ่อ ที่กระจกฝั่งหนูมีรอยนิ้วมือ ทุกคนหันขวับ บานกระจกด้านซ้าย มีรอยนิ้วมือเล็กๆ จางๆ ปรากฏขึ้นมาใหม่ เหมือนมีใครแตะจากด้านนอก ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ข้างนอกเลย ก้องรีบออกรถทันที เขาไม่อยากอยู่ตรงป้ายนั้นอีกแม้แต่วินาทีเดียว ทิ้งไว้เพียงป้ายที่ไม่มีชื่อ และเงาสีดำที่คล้ายกับกำลังเคลื่อนไหวตามหลังรถไปเรื่อยๆ
อิง อย่าคิดมากนะลูก มันอาจจะเป็นแค่น้ำค้างก็ได้ ก้องพยายามพูดกลบความรู้สึกแปลกประหลาดในใจ แต่ในใจของเขาเองก็รู้ดี ว่านั่นไม่ใช่น้ำค้าง มันคือรอยนิ้วจริงๆ นิ้วเล็กๆเหมือนของเด็ก แต่กลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยสักคน รถยังวิ่งไปข้างหน้า ผ่านโค้งอีกหลายโค้ง ทะลุม่านหมอกที่เริ่มบาง แต่ข้างทางกลับยังดูวังเวงเหมือนเดิม ไม่มีบ้าน ไม่มีรถ ไม่มีคน เหมือนทั้งเส้นทางนี้ถูกตัดขาดออกจากโลกภายนอก พ่อ ผมว่าเราวนกลับมาอีกแล้ว กลับอะไร แหม่มหันมามอง ทางตรงแบบนี้มันจะวนได้ไง ก็ตรงนี้ไง ป้ายรถเมล์พีทชี้ไปข้างทาง ก้องเหยียบเบรกทันที ใช่ มันคือป้ายเดิม ป้ายที่ไม่มีชื่อ ไม่มีตัวอักษรใดๆ แต่คราวนี้มีบางอย่างเปลี่ยนไป ใต้ป้าย มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนหันหลังให้รถ ผมยาวถึงกลางหลัง สวมชุดกระโปรงสีซีด ไม่มีการขยับ ไม่มีแม้แต่เสียงหายใจ ทุกคนในรถเงียบ ไม่กล้าพูด ไม่กล้าขยับแม้แต่น้อย เด็กคนนี้เมื่อกี้ยังไม่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมแหม่มเสียงเบา อิงขยับเข้ามาใกล้แม่ ก้องมองผ่านกระจกข้างอีกครั้ง เด็กผู้หญิงคนนั้นยังยืนนิ่ง แต่ตอนนี้ เธอหันหน้ามาหาพวกเขา ใบหน้าซีดเซียว ดวงตาดำสนิท ไม่มีตาขาว ริมฝีปากยิ้ม เหมือนไม่ใช่รอยยิ้มของคน เสียงหนึ่งดังเบาๆ พ่อ เธอยิ้มให้หนู ไม่มีใครรู้ว่าอิงพูดกับใคร แต่ก้องตัดสินใจไม่รอให้มีอะไรเกิดขึ้นอีก เขาเหยียบคันเร่ง รถพุ่งไปข้างหน้าอย่างเร็ว ผ่านป้ายที่ไม่มีชื่อ ทิ้งเด็กผู้หญิงที่ยืนนิ่งอยู่เบื้องหลัง แต่ก่อนที่รถจะพ้นโค้ง กระจกมองหลัง สะท้อนบางอย่างขึ้นมา เด็กคนนั้น ยืนอยู่กลางถนน ไม่ใช่ข้างทางอีกต่อไป และใบหน้าเธอ เปื้อนเลือดจากตาถึงคาง
อย่าหันไปมองนะ ก้องตะโกนเสียงดัง พยายามไม่ให้เสียงตัวเองสั่น แต่ทุกคนในรถหันไปแล้ว อิงกรีดร้อง พีทหน้าซีด แหม่มเอามือปิดปากแน่น บนถนนด้านหลัง เด็กคนนั้นยืนอยู่จริงๆ ห่างจากท้ายรถแค่ไม่ถึงสิบเมตร และไม่มีใครรู้ว่าเธอมาอยู่ตรงนั้นได้ยังไง เธอตามมา อิงกระซิบ หนูเห็นเธออยู่ตรงกระจกข้างเมื่อกี้นี่เอง ก้องเหยียบคันเร่ง แต่รถกลับไม่เร่งตามเท้า เขากระแทกเท้าแรงขึ้นอีก เข็มความเร็วแทบไม่ขยับ เหมือนทั้งคันรถถูกดึงไว้ด้วยมือที่มองไม่เห็น เส้นทางข้างหน้าดูเหมือนเดิม ตรงไป ไม่มีแยกไม่มีทางโค้ง แต่หลังจากขับมาได้สักพัก แหม่มก็มองออกไปข้างทางแล้วพูดเบาๆ นั่นมันป้ายเดิมอีกแล้ว ก้องมองตาม ป้ายรถเมล์ไม่มีชื่อ อยู่ข้างทาง และเด็กผู้หญิงคนนั้น ก็กลับมายืนอยู่ใต้ป้ายอีกครั้ง มันจะเป็นไปได้ยังไง พีทเริ่มร้องไห้ เราขับมาเกือบสิบกิโลแล้วนะ ก้องเริ่มกดแตร หวังให้เสียงดังทำลายความเงียบอึดอัดที่อัดแน่นในรถ ปีน ปีน เด็กคนนั้นไม่ขยับ แค่เงยหน้าช้าๆ รอยยิ้มยังอยู่ เลือดยังไหลจากตา แต่ตอนนี้มือของเธอ ชี้มาทางรถ พอจอดเถอะ อิงพูดเสียงเบา เธออยากขึ้นรถ ห้ามจอด แหม่มตะโกน มันไม่ใช่คน แสงแดดเริ่มเปลี่ยนสี จากสีทองกลายเป็นสีส้มเข้ม แต่ไม่มีใครรู้ว่าเป็นเวลาเย็น หรือเพราะพวกเขาติดอยู่ในที่ที่เวลาไม่ไหลอีกต่อไป เส้นทางตรงกลับเริ่มวกกลับ โดยไม่มีการเลี้ยว ไม่มีการกลับรถ แค่ทุกอย่างพาให้กลับมาเจอจุดเดิม
พวกเขาตัดสินใจหยุดรถ ครั้งแรก นับตั้งแต่เริ่มหลงทางในเส้นทางตรงที่ไม่มีจุดหมาย ก้องจอดชิดไหล่ทาง ข้างป้ายที่ยังคงไม่มีชื่อ ไม่มีใครพูดอะไร แค่เงียบ และฟังเสียงหัวใจของตัวเองที่เต้นไม่เป็นจังหวะ เด็กคนนั้นหายไปแล้ว ไม่มีใครอยู่ใต้ป้าย ไม่มีเงา ไม่มีเสียง แต่สิ่งที่อยู่ถัดจากป้ายคือ หลุม มันไม่ใหญ่มาก ลึกแค่ระดับเอว แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุก คือภายในหลุมนั้น มีแต่เศษผ้าขาดขาดสีซีดจาง บางชิ้นยังดูเปียกชื้น และมีกลิ่นเหม็นคลุ้มเหมือนของตาย นี่มันหลุมศพ แหม่มถามเสียงเบา ไม่มีใครตอบ แต่ไม่มีใครปฏิเสธ อิงเดินช้าๆเข้าไปใกล้ เธอชะโงกหน้ามอง ก่อนจะถอยหลังทันที พร้อมร้องกรีดลั่น มีคนอยู่ในนั้น เธอพูดเสียงสั่น หนูเห็นตาลืมอยู่ข้างล่าง พีทดึงแขนน้องกลับ ก้องกับแหม่มพยายามมองลงไป แต่ในหลุมมีเพียงความมืด เหมือนแสงแดดรอบๆ ไม่อาจส่องลงไปถึงได้เลย
ไม่มีป้ายบอกชื่อ ไม่มีวันเกิดวันตาย ผีที่เงียบมานานพูดขึ้น บางศพไม่มีแม้แต่คนจำได้ว่าคือใคร เลยไม่มีใครมาเรียกชื่ออีกเลย แล้วมันใช่ศพของเด็กคนนั้นไหม ก้องถาม แต่เสียงตัวเองเบาลงเหมือนไม่อยากได้คำตอบ พีทส่ายหน้า ไม่ใช่ศพของใครคนเดียว แต่คือหลุมรวมของคนที่ไม่มีใครอยากรับรู้ว่าเคยมีอยู่ ทันใดนั้น เสียงกระซิบเบาๆ ดังขึ้นจากหลุม เหมือนหลายเสียงซ้อนกัน พาเราออกไป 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 ดินที่ขอบหลุมเริ่มร้าว ผ้าที่ดูนิ่งเมื่อครู่ ขยับ แหม่มดึงแขนลูกทั้งสองคน ก้องปิดฝาหลุมด้วยไม้แผ่นใกล้ตัวอย่างลนลาน แต่เสียงยังดังลอดออกมาจากใต้แผ่นไม้ เสียงเดิม ซ้ำๆ พาเราออกไป หลังก้องเอาไม้แผ่นเก่าปิดปากหลุม เขาไม่ได้พูดอะไรอีก แค่จ้องลงไป นิ่ง เหมือนพยายามเข้าใจสิ่งที่ตัวเองเพิ่งเห็น พีทดึงแขนพ่อ พ่อ เรากลับกันเถอะ เสียงเขาเบา แต่สั่นเล็กน้อย ใช่ หนูไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว อิงพูดตาม พยายามไม่มองไปทางหลุมอีก แต่ขณะที่ทุกคนกำลังจะหันหลังกลับ เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลังพวกเขา เสียงของเด็กผู้หญิง เสียงนั้นไม่ได้ดังจากหลุม แต่มาจากข้างทาง ในพงหญ้า ใกล้ๆกับป้ายรถเมล์ที่ไม่มีชื่อ เสียงเรียกเบาๆ แม่ ก่อนจะตามมาด้วยเสียงอีกเสียง พี่จ๋า และจากนั้น เสียงที่สาม เสียงที่ไม่ใช่เสียงเด็ก ไม่ใช่เสียงผู้หญิง ไม่ใช่เสียงมนุษย์ แต่เป็นเสียงแหบพร่าที่เหมือนลมหายใจ ผสมกับเสียงหัวเราะ และคำพูดที่ฟังไม่ออก ทุกคนหันขวับ พร้อมกัน ตรงพงหญ้านั้น มีเงาดำๆยืนอยู่ ไม่ใช่เด็กผู้หญิงคนเดิม แต่เป็นร่างสูงๆผอมแห้ง ใส่เสื้อสีซีดเหมือนผ้าฝ้ายเปียกน้ำ ศีรษะก้ม ผมยาวปิดหน้า เท้าเปล่ายืนอยู่ในโคลน พีทกลืนน้ำลาย ไม่ใช่คนเดิม พีทขยับมายืนหน้าแหม่ม เธอไม่ได้อยู่คนเดียว เขาพูดช้าๆ ทันใดนั้นเอง
เสียงฝีเท้าจากหลายทิศทางก็ดังขึ้น ตับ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  เสียงเท้าเปล่ากระทบพื้นดินแฉะๆ บางเสียงอยู่ใกล้มาก บางเสียงเหมือนอยู่ไกล แต่เข้ามาใกล้เรื่อยๆ เสียงหัวเราะแทรกอยู่ทุกทิศ เสียงเด็ก เสียงผู้หญิง เสียงชายแก่ เสียงกระซิบที่ไม่มีภาษา ก้องรีบคว้าแขนลูกทั้งสอง กลับรถเดี๋ยวนี้ แต่พอพวกเขากลับมาถึงรถ รถที่จอดไว้ริมทาง กลับไม่มีอีกแล้ว รถทั้งคันหายไป เหมือนไม่เคยมีอยู่ตรงนี้ พื้นดินเรียบสนิท ไม่มีรอยยาง ไม่มีคราบน้ำมัน ไม่มีแม้แต่เงาของพวกเขาเอง ทุกคนหันมามองหน้ากัน และตอนนั้นเอง เสียงจากพงหญ้าก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงเด็กผู้หญิงคนเดิม ไม่ต้องกลัวนะ ถ้าหลงแล้วก็อยู่ด้วยกันไปเลย
พงหญ้ารอบตัวเริ่มแน่นทึบขึ้นอย่างไม่มีเหตุผล ทั้งที่เมื่อครู่ยังพอมองเห็นฟ้า แต่ตอนนี้ทุกอย่างเหมือนกำลังปิดทึบจากทุกด้าน พีทยืนนิ่งอยู่กลางกลุ่ม ในมือเขาถือผ้าสีขาวบางผืนหนึ่ง มันดูเก่าจนซีด แต่มีลายปักเลือนลางอยู่ตรงมุม เขากระซิบเบาๆ ถ้าเรารู้ชื่อเธอ เราจะได้คุยกับเธออย่างที่ควร หมายถึงชื่อเด็กคนนั้นเหรอ แหม่มถาม เสียงเธอสั่นไหว ใช่ ชื่อที่อยู่บนป้ายหายไปแล้ว แต่เมื่อตะกี้ อิงเห็นอะไรบางอย่างบนหลุมใช่ไหม เด็กหญิงพยักหน้า เธอหลบตา แต่ก็ยอมพูด มันไม่ใช่ชื่อเต็ม เหมือนเป็นตัวอักษรเดียว ตัวขอ พีทหันไปที่พงหญ้า แล้วพูดเสียงดังขึ้น น้อง บอกชื่อให้พี่หน่อย แค่ชื่อเดียว เงียบ ไม่มีเสียงตอบ ไม่มีอะไรขยับ แม้แต่เสียงลมก็หยุดไป อยู่ๆ เด็กหญิงคนเดิมก็โผล่ออกมาจากด้านหลังพงหญ้า ร่างของเธอเลอะโคลน ผมยุ่งพันเต็มหน้า แต่ดวงตากลับมองตรงมาที่อิง ชื่ออะไรเหรอคะ อิงถามกลับ แม้จะกลัว แต่อิงก็ยังกล้าเผชิญหน้า เธอไม่ตอบ แค่ยิ้ม แล้วส่ายหน้า น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม ก่อนจะพูดเสียงเบา แม่เรียกหนูว่า ลูก
แล้วชื่อจริงล่ะ ก้องถามเสียงเข้ม บอกได้ไหมลูก เราจะได้ช่วยเธอออกไปจากที่นี่ เด็กหญิงกลับถอยหลัง สีหน้าหวาดกลัวขึ้นอย่างกระทันหัน แล้วพูดเร็วๆ ถ้าหนูบอกชื่อ เขาจะรู้ว่าใครยังอยู่ที่นี่ เขาไหน พีทถามทันที หมายถึงใคร เด็กหญิงเงียบ ริมฝีปากของเธอสั่น ก่อนจะชี้นิ้วไปข้างหลังตัวเอง ตรงนั้นมีร่างของหญิงชราเดินออกมาจากเงาพงหญ้า ใส่ผ้าซิ่นเก่า ตาแดงเรือง และมือที่ยาวผิดปกติ ในมือของเธอกำผ้าห่อบางอย่างที่มีเลือดซึมออกมา หญิงชราคนนั้นเอียงหน้า มองมาทางครอบครัวของก้อง แล้วยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้น ไม่ใช่รอยยิ้มของมนุษย์
ไม่มีใครขยับ ไม่มีใครแม้แต่จะหายใจแรง หลังจากเห็นหญิงชราคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ขึ้น ทีละก้าว ทีละก้าว ชุดของเธอลากไปกับพื้น จนเกิดเสียงครืดเบาๆ แต่กลับได้ยินชัดเจนอย่างไม่น่าเชื่อ ในมือของเธอ ผ้าขาวที่ดูเหมือนห่ออะไรไว้แน่น มันมีของเหลวคล้ำๆซึมออกมาตามรอยพับ เป็นเลือด เธอหยุดยืน สายตาไม่หลบ ไม่หลีก มองตรงมาที่อิง ก่อนจะพูดเสียงช้าๆ ชัดๆ ของของข้า มันยังไม่ครบ ก้องรีบขวางลูกสาวไว้โดยไม่ต้องคิด แหม่มเอามือปิดปากไม่ให้ตัวเองร้องออกมา ส่วนพีทยืนนิ่งเหมือนร่างกายข้างในมันแข็งไปหมด พีทขยับตัวช้าๆ เอาผ้ายันในกระเป๋าเสื้อออกมา แต่ยังไม่ทันได้พูดอะไร หญิงชราก็แสยะยิ้มออกมาอีกครั้ง ไม่มีผืนไหนกันข้าได้หรอก เพราะข้าไม่ได้มาเพื่อเอาเลือด แต่ข้ามาเอาเงาที่พวกเจ้าเหยียบทับอยู่ คำพูดของเธอเหมือนลมเย็นที่พัดทะลุเข้าไปถึงกระดูก พื้นดินใต้เท้าของทุกคนเริ่มอ่อนตัวลง ดินดูเหมือนเปียก แต่ไม่มีฝน เหมือนบางอย่างอยู่ใต้พื้นกำลังไหลย้อนขึ้นมา แล้วมือเหี่ยวเหี่ยวมือหนึ่งก็โผล่ออกมาจากพื้น มันไม่มีเล็บ นิ้วยาวเกินมนุษย์ และมันจับขอบเท้าของก้องไว้แน่น
อย่าขยับ ผีตะโกน แต่สายไปแล้ว ร่างของก้องถูกดึงลงทันทีจนเข่าแทบทรุด มือของหญิงชรายังคงถือผ้าห่อไว้แน่น ขณะที่เลือดยังคงซึมออกมาไม่หยุด หยดลงบนเท้าเปล่าของอิง และไหลลงไปในดินเหมือนกำลังหล่อเลี้ยงบางสิ่ง ของของข้า หญิงชราพูดซ้ำ เสียงเธอสั่นอย่างบ้าคลั่ง คืนมา ทั้งหมด
มือใต้ดินยังคงเกาะเท้าของก้องไว้แน่น แม้เขาจะพยายามดึงออกเท่าไหร่ก็ไม่หลุด ดินเหนียวเย็นเฉียบ เริ่มไหลขึ้นมาถึงข้อเท้า เหมือนจะดูดเขาลงไปทั้งตัว แมมกับพีทร่วมกันดึงแขนก้องเต็มแรง ในขณะที่อิงยืนนิ่ง น้ำตาไหลริน แต่เธอไม่ได้ร้องไห้เพราะกลัว เธอกำลังมองเงาของตัวเองที่ไม่ขยับ ทั้งที่พระอาทิตย์ยังส่องลงมาผ่านช่องไม้ แต่เงาของเธอกลับติดอยู่กับพื้น เหมือนมันไม่ใช่เงาของเธออีกต่อไป พีทคุกเข่าลงกับดิน เอามือลูบเบาๆบนผืนหญ้าที่เปียกแฉะ เสียงพร่าของเขาดังขึ้น มันไม่ใช่แค่ดิน นี่คือที่รวมของคำสาป ใครที่เหยียบเข้ามา โดยไม่ถูกเรียก จะไม่เอาเงาออกไปได้ เงาของพวกเรา พีทพูดเบาๆ อาจยังอยู่ใต้ดินนี้ตั้งแต่วันแรกที่เราจอดรถก็ได้ ทันใดนั้น ร่างของหญิงชราก็หายวับไปกับลม แต่เสียงของเธอยังคงดังอยู่ในหัวทุกคน ใครเอาเงามาทิ้ง ต้องเอาเงาคืนไปให้ครบ เครื่องบันทึกเสียงของอิงซึ่งถูกเปิดค้างไว้ที่กระเป๋ากางเกง เริ่มเล่นซ้ำเอง ทั้งที่ไม่มีใครกด มันเป็นเสียงของใครบางคน พูดซ้ำไปซ้ำมา กลับไป คืนเงา ให้เจ้าของเดิม อย่าพาเงาคนตาย ออกจากป้ายที่ไม่มีชื่อ ก้องหอบหายใจแรง มือเขายังคงเปรอะโคลน แต่ตอนนี้มือที่จับเท้าเขาไว้ กลับหายไปแล้ว ทิ้งไว้แค่รอยเล็บลึกบนข้อเท้า กับความเย็นที่ยังคงฝังแน่น ก้องมองไปยังถนนด้านนอก ซึ่งหายไปแล้ว มีเพียงหมอกขาวโพลน กับต้นไม้แห้งกรอบสองข้าง และทางเดินที่วนกลับมาที่ป้ายรถเมล์เดิมอีกครั้ง ไม่มีทางเลือก พวกเขาต้องคืนเงาให้เธอ ก่อนที่จะไม่มีใครเหลือเงาของตัวเองให้กลับไปอีก
พวกเขากลับมาที่ป้ายรถเมล์เดิมอีกครั้ง ไม่มีชื่อ ไม่มีเลข ไม่มีตารางเวลาใด ป้ายที่เคยดูเก่าโทรม ตอนนี้ดูใหม่จนผิดสังเกต โลหะไม่ขึ้นสนิม ไม่มีรอยร้าว ที่ตรงนั้น เด็กผู้หญิงคนนั้น ยืนรออยู่แล้ว เธอสวมชุดเดิม กระโปรงนักเรียนสีซีด ผมยาวปิดหน้า แต่ในมือของเธอกำอะไรบางอย่างไว้แน่น
เป็นกระดาษพับสี่ทบ เหมือนเอกสารโรงเรียน จะเอากลับไปจริงๆหรอ เสียงเธอเบา แต่ชัดเจน ถ้ายังมีชื่ออยู่ในนี้ กลับไม่ได้หรอกนะ พีทเดินเข้าไปช้าๆ พนมมือแนบอก ให้เขาไปเถิดน้อง เงาของเขาไม่ได้ตั้งใจจะมา เด็กหญิง เงยหน้าขึ้น ดวงตาสีดำมืดข้างหนึ่ง อีกข้างกลวงโบเหมือนหลุดหาย เธอยื่นกระดาษนั้นให้ก้อง เมื่อเขากางออก ทุกคนก็ยืนอึ้ง กระดาษนั้นคือรายชื่อ ชื่อเด็กหลายสิบคน ลายมีแบบฟอร์มโรงเรียน ชื่อบางคนโดนขีดค่า บางชื่อมีรอยน้ำตาเปื้อน และในนั้นมีชื่อของอิงอยู่ด้วย อยู่ตรงบรรทัดสุดท้าย เขียนด้วยหมึกแดงเข้ม ราวกับเพิ่งถูกเขียนเมื่อกี้ หนูยังไม่ตาย อิงพูดขึ้น ทำไมถึงมีชื่อหนูอยู่ในนี้ เด็กหญิงไม่ตอบ แต่เงาของอิงเริ่มแยกออกจากเท้า ลอยตามลมช้าๆ ไปหาเด็กหญิง อย่าไป ก้องตะโกน แต่ทุกอย่างเงียบลงทันที แม้แต่เสียงหายใจก็หายไป แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นมาจากทิศทางเดียวกันกับทุกตอนที่ผ่านมา เงา กับชื่อ อยู่ด้วยกันไม่ได้ ถ้าไม่ลบชื่อ เงาก็ไปไม่ได้ ถ้ายังมีชื่ออยู่ ก็ไม่มีใครกลับได้ พีทพูดเสียงสั่น ต้องลบชื่อออก ด้วยเลือดของคนเป็น อิง มองทุกคน ก่อนจะคว้ามีดพับจากกระเป๋า บาดนิ้วของตัวเอง แล้วแตะหยดเลือดนั้น ลงไปบนชื่อของเธอ ชื่อค่อยๆละลาย หายไปจากกระดาษเหมือนโดนลบ ทันใดนั้น เสียงเหมือนเด็กหลายสิบคนพูดพร้อมกัน ขอบคุณ แล้วทุกอย่างก็ดับวูบ ความมืดแทรกเข้ามา ต้นไม้รอบข้างหายไป ป้ายรถเมล์หายไป และเมื่อทุกคนลืมตาขึ้นอีกครั้ง พวกเขาก็ยืนอยู่ริมถนนโล่งๆ ไม่มีป้าย ไม่มีหมอก แสงแดดแรงจัดแบบกลางวันจริงๆเลย แต่ไม่มีใครพูดอะไร เพราะที่ใต้ฝ่าเท้าของแต่ละคน ไม่มีเงาอีกต่อไปแล้ว